สวัสดีค่ะ คลิปนี้ยังอยู่ที่สวนยางกันอยู่นะคะ หมู่บ้านยูทูบเบอร์ค่ะ บ้านของคุณไทยบ้านนอกเด้อค่ะ ชั่วโมงนี้เป็นชั่วโมงสันทนาการนะคะ ชั่วโมงบันเทิงรื่นเริงใจ ลุงพลก็อยู่บ้านนะคะ รอรถปูนมาเทอยู่
ส่งใจได้แต่
นมเปรี้ยวของเราอยู่ที่นี่ครับ
รอรางวัล
ชั่วโมงนันทนาการคุณแม่นะคะ
แม่โสระพี งวดนี้สามตัวเน้นๆ สิพากันเล่น
พี่น้องยูทูบเบอร์เราก็มาแสดงความยินดีด้วยนะคะ มาม่วนซื่นด้วย สวัสดีค่ะพี่แม่บ้าน ได้หลายท่านนะคะ เป็นบรรยากาศในสวนยางหมู่บ้านยูทูบเบอร์ค่ะ
ให้ทีวีอายนวลแผ่นดิน ไทยบ้านนอกเด้อ ยูทูบเบอร์สายลุงพลคนกู งวดนี้สามตัว จะ
มีเปลสนามไหม เปลสนาม
เอาไว้ทำอะไรคะ
เอาเวลาเป็นอะไรจะได้หามออก
ขึ้นรถปิกอัพเลย
เมเดเดโสพิน เชิญเธอมาดิ้นผ้าเต่างอยแก้บน
รำมาราธอนนะครับ
รำมาราธอน รำอยู่คนเดียวนะ ไปน้องเฟิร์นเร็วน้องเฟิร์น
พุงยุบแน่นอนนะ ถ้าไม่เป็นลมไปซะก่อนนะครับ ยุบแน่นอน
เอาเก้าอี้ออกให้เดินรอบโต๊ะไหม
ออกให้ประมาณ 2 กิโลอะ
เอาเก้าอี้ออกให้เดินรอบโต๊ะ
แม่โสระพี งวดนี้สามตัวเน้นๆ สิพากันเล่น เน้นๆ ตัว
ชมพูแม้กระทั่งแว่น ขาดรองเท้าอย่างเดียวที่ไม่ชมพูนะคะ กับเมาส์แมส
จะพากันเย้ยทีวี ซื้อกล้องทำคลิป
คนที่รำอยู่คนนี้ก็คือ รูปหล่อต่อยนะคะ ยังไม่จบค่ะ อาจจะกำลังหาเปลสนามอยู่ค่ะ พี่แดงกำลังถามหาเปลสนาม
จะเป็นลมใช่ไหม
เผื่อเป็นอะไรขึ้นมาจะได้หาม แต่หนูว่าเอาขึ้นรถได้เลย
ตกรางวัล ตกรางวัล
โอ้ มีตกรางวัลด้วยนะคะ
กล้องใหม่หากิน
ป๊าด เต้นต่อ เต้นต่อ โอ้ หนุ่มต้น น้องต้นไม่ได้เลยนะคะ น้องไปไหมนก ไปไหม บ่ ต้นฮักไปใส่แล้วต้นฮัก ต้นฮักบ่มาได้เลย ต้นฮัก ต้นฮักไม่มาไม่ได้เลยนะคะ จวด จวดจวด เอ้า คือบ่จวด เอาได้ทิปแล้วไปอัดลาดบาดนี่ เหงื่อเข้าตาสั่น หื้อเสียเซ็ตนะ หื้อเสียเซ็ต
เสียใจด้วย เขาคงไม่คืนแล้วล่ะ
โอ้ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ โอ้ย
400 อ่อนมาก
โอ้ ขอบคุณครับผม
เอวอ่อนแต่ขาแข็ง
ออกหมดเลยครับ
ดูนะครับ ดู ต่อไปหน้านี้ผมก็จะหายบวมนะครับ
ครับผม หายไปไหนหมดแล้ว สวัสดีครับผม ขอบคุณทุกท่านด้วยครับ
อัชรวดีนะครับ คุณป้าอำไพ
สนุกไหมบ่าวต๋อย
สนุกครับ ไปพัก
ชอบไหม
หายเหนื่อยก่อน
ได้ยินเพลงลุงพันธุ์ไม่ได้เลยใช่ไหม
โอ้ย ไม่ได้ ถ้าเพลงลุงพันธุ์ร้องเองเนี่ย มันจวด มันจวด
มันจวดเลยเหรอ
ครับผม
เจ้าของเพิ่นเต้นไป
เดี๋ยวไปพักเหนื่อยก่อนแป๊บ
เจ้าของเพลงเพิ่นเต้นไป
ต๋อยตรงนี้ก็นั่งได้
กำลังจะตามรถอีกมาแล้วอยู่ ไม่เป็นไร
เจ้าของเพลงเต้นยัง เจ้าของเต้นยัง
ไป
เดี๋ยว เดี๋ยว พักก่อน พักก่อน เหงื่อเข้าตาแล้ว
อย่าดม อย่าดม อย่าดม
ให้เจริญหายจน สร้างกกอกให้เจริญหายจน คิดอย่างลุงพลอยู่อย่างคนพอเพียง ลุงพลเขานั้นเป็นคนดี มีใจปราณีเป็นคนมีเมตตา สามัคคีรวมพลังเถิดนา เพราะลุงพลเขาเป็นคนพัฒนา มาช่วยอาสา
ครับ เพื่อนๆ เราก็มาชุมนุมกันคลายร้อนนะคะ คลายร้อนใต้สวนยางค่ะ อ๋อ น้องเปรี้ยวของเราก็มานอนพักด้วยนะคะ เออ มาจากทุกแห่งหน ยูทูบเบอร์มาจากทุกแห่งหน ช่วยเหลือลุงพลอยู่อย่างคนพอเพียง ไปไหนครับคุณ มาสวนยางบ้านเราแล้วนะ คุณชาย จะไปไหนครับ อย่าไปไกลนะลูก เปรี้ยวมา เปรี้ยวมา อย่าไปไกลนะ อย่าไปไกลนะครับ เดี๋ยวแม่ล็อกนี้ให้ มันตูยันยานนะเนี่ย เต่างอยค่อยอาย ม่วนเป็นตาหน่ายในสไตล์ลุงพล แต่คนเขาย่อง ไปไสก็มีแต่คนเขาย่อง เป็นทั้งนักร้องนายแบบพุ้นตั๋ว ดมต่อไปนะคะ นมเปรี้ยวก็ดมต่อไป เล่นสวนยางบ้านตัวเองแล้วค่ะ ไปแล้วตะแนวตะแนวไปแล้ว ทางโน้นเลยนะคะ ไปละ ด้านนี้ภูเหล็กไฟนะคะ ด้านนี้หมู่บ้านยูทูบเบอร์ นี่กลุ่มยูทูบเบอร์อีกกลุ่มหนึ่ง ที่มาหลบร้อนกันที่นี่นะคะ ในหน้ากระท่อมทำใจ ของคุณไทยบ้านนอกนะคะ คนไทยสามัคคี คนไทยบ้านนอกก็จะใช้วิถีชีวิตนะคะแบบบ้านๆนะคะ ใช้การก่อไฟก่อฟืนแบบก้อนเส้านะคะ มีก้อนหินสามด้าน มีกาน้ำร้อนต้มสมุนไพร สองกาเลยนะคะ มีหม้อทำกับข้าวทำไมขาวจังด้านในหม้อทำกับข้าว หม้อนึ่งนี่เยอะมากเลยนะคะ มีรองเท้าสีแป้นๆหลายคู่เลยนะคะ โอ้รองเท้าก็สีชมพู
ครับผม
รองเท้าใส่ตามวันเลยนะคะรองเท้า
ครับผม
วันนี้นึ่งข้าวให้เพื่อนกิน โอ้บักฮุงก็มีนะคะบุกครัวลุง บุกครัวลุงพันธุ์ บุกครัวไทยบ้านนอก นึ่งข้าวสามติ๊บครกกับบักใหญ่ ครกเพิ่นก็หลายอันนะคะ น้ำแข็งก็มี น้ำดื่มก็มี เฮ็ดกินเองเลยค่ะนักเองพอ ผักสวนครัวก็มี นะคะ คุณไทยบ้านนอกเพิ่นก็จะเป็นนักปลูกนะคะ นักปลูกต้นไม้นักปลูกผักสวนครัว แต่ว่าจะปลูกเป็นพวกพริกเขือนะคะ จะไม่ใช่ผักกาดอะไรทำนองนี้นะคะ นี่สวนพริก สวนพริกสวนมะเขือ ของคุณไทยบ้านนอกนะคะ นี่กำลังงามเลยนะคะติดแล้วกำลังงามค่ะ มะเขือเต็มเลยนะคะพริกก็ออกดอกออกเม็ดแล้วนะคะ ออกเม็ดมาตั้งแต่อยู่ในสวนแล้ว มะเขือกำลังงามค่ะ ฝีมือของคุณไทยนะคะคุณไทยชอบปลูก มาทัด ชอบปลูกไม่พอชอบร้องเพลงอีกนะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมด้วยกันค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งช่องกกอกสเตชันนะคะฝากช่องนมเปรี้ยวด้วยนะคะนมเปรี้ยวกลับมาแล้วทางโน้นนะคะ เปรี้ยวกลับมาแล้วค่ะ